เอ๊ะรัฐธรรมนูญหมวดหนึ่ง ประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียว แบ่งแยกไม่ได้ไม่เหรอเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันแบ่งแยกไม่ได้เอ้าขัดหลักเขาจะยกเลิกทั้งหมดจะยกเลิกงานโครงสร้างทั้งหมด เพื่อเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง มาตราหนึ่งสองเป็นเพียงตัวแปรตามเชิงยุทธวิธีเท่านั้น นะครับผมต้องเรียนหุ้นส่วนนะ การเมืองมันลึกซึ้งการเมืองมันซับซ้อน นะครับบางเรื่องมันดูเหมือนจะดีการอรรถวิทย์ไปดีเบต นะครับกับปิยบุตรแล้วก็บอกว่ามันได้ข้อสรุปอย่างนี้มาแล้วมันจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ผมบอกไม่ได้ยิ่งสร้างปัญหาเป็นไง ครับเพิ่มปัญหามากขึ้น สร้างความขัดแย้งมากขึ้นประเด็นที่น่าสนใจคือใครจะรับผิดชอบในประเด็นนี้และ ใครไปให้ไอเดียกับพลเอกประยุทธ์ ที่ให้เซ็นคำสั่งนี้ออกมา ตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่มีเรื่อง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องของ การเคลื่อนไหวที่ให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา เพื่อแก้ไขนะครับมาตราหนึ่งสองนะครับอันหนึ่งนะครับและที่สำคัญคือมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อที่จะกลั่นกรอง กรณีเรื่องข้อกล่าวหาเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะฮะแล้วก็เป็นประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวนะครับทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์และก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน คราวนี้การเคลื่อนไหวของด็อกเตอร์มันจะมีการเคลื่อนไหวของสถาบันทางการเมืองโดยกรพันธ์กุลธรพิษ ได้โพสต์ข้อความระบุว่าการเสนอให้มีการตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นฟังแล้วทุกท่านคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องดีแต่ทางกลับกันกฎหมายทุกมาตรามีข้อกำหนดมีการกลั่นกรองในตัวของมันเองเริ่มตั้งแต่การแจ้งความหรือชั้นพนักงานสอบสวนและอีกขั้นคือการรวบรวมพยานหลักฐานหากไม่เข้าข่ายการกระทำความผิดก็ไม่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย แปลว่าหากมีพร้อมพยานหลักฐานเข้าข่ายการกระทำความผิดคงไม่รอดปกติแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีคณะกรรมการเกี่ยวกับด้านนี้อยู่แล้วนะครับอีกทั้งการไปดึงเอาผู้ทรงคุณวุฒิของศาลมาเกี่ยวข้องอาจทำให้เป็นการล้ำเส้นอำนาจอธิปไตยบริหารนิติบัญญัติตุลาการเราต้องถ่วงดึงอำนาจทั้งสามองค์กรเรียกว่านะครับหากมีการแทรกแซงทางการทำงานนะครับ ทำงานซ้อนองค์กรใดองค์กรหนึ่ง เสถียรภาพของการบริหารในเชิงกฎหมายจึงลดลงและที่สำคัญผม ได้ทราบว่านะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีจดหมายเวียนไปทุกสถานีตำรวจให้ผู้บังคับบัญชาระดับผู้กำกับลงมาดูแลเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองและมาตราหนึ่งหนึ่งหกหากมีประชาชนเข้าแจ้งความ เรื่องก็จะถูกเสนอยังไปยังตำรวจภูธรจังหวัด และภาคแต่แค่นี้ก็แสดงให้เห็นถึงการเป็นระเบียบขั้นตอนของกฎหมายที่มีความสำคัญเกี่ยวเนื่องกับความมั่นคงของรัฐ นะครับก็ปรากฏว่ากฎหมายเขาแฮชแท็กว่ากฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ทำให้ประชาชนเดือดร้อนส่วนคนที่เดือดร้อนคือคนที่จ้องทำกระทำความผิดจาบจ้วงใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ ยังมีอีกนะครับดร.อานนท์นะครับ ศักดิ์วรวิทย์ คณะสถิติประยุกต์นะฮะสถาบันบัณฑิต บริหารศาสตร์หรือนิด้าได้โพสต์ข้อความถึงนายอรรถวิทย์สุวรรณภักดีนะครับเลขาธิการพรรคกล้าไว้อย่างน่าสนใจมีเนื้อหาบางช่วงที่สำคัญนะครับทั้งนี้เนื้อหาที่ดร.อานนท์ได้ระบุว่าคณะกรรมการกลั่นกรองตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง จะแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมหรือไม่ผมได้เป็นพยานผู้เชี่ยวชาญ ในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้กับพนักงานสอบสวนของตำรวจได้เดินทางไปเป็นพยานผู้เชี่ยวชาญในชั้นศาล อีกนับร้อยคดีได้มีโอกาสทำหน้าที่เป็นวิทยากรอบรมนะครับพนักงานสอบสวนทั่วประเทศหลายร้อยคนในการทำคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพราะผมมีความตั้งใจส่วนตัวที่จะปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเข้มแข็ง ดร.อานนท์บอกว่าผมไม่เห็นด้วยกับอรรถวิทย์เรื่องประเด็นการกลั่นกรองมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่อรรถวิทย์นะครับบอกว่าเป็นหลักปฏิบัตินิยมที่เป็นทางออกของปัญหาทางการเมืองไทยเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องพูดให้ชัดเจนว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นไม่ใช่คดีทางการเมือง เป็นความมั่นคงนะครับจึงไม่เป็นความสมควรที่จะ ใช้วิธีการแก้ไขถึง วิถีแห่งการเมืองนะครับตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองคดีเพราะเป็นการกระทำความผิด ตัวและดึงสถาบันเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองโดยไม่จำเป็นประการที่สององค์ประกอบการกระทำความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นมีความชัดเจนอยู่ในตัวแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตีความอ้างอิงรัฐธรรมนูญ นะครับ ราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตราหกพระองค์อยู่ในสถานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะล่วงละเมิดมิได้นะครับผู้ใดจะฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ย่อมกระทำมิได้อันเป็นบท แม่บทของมาตราหนึ่งสองนะครับปอาญานะครับประการที่สาม นับตั้งแต่ผมได้เกิดมาได้รู้ได้เห็นเพิ่งเห็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายจับจ้วงหยาบช้าหยาบคายมากขนาดนี้ ต่อสถาบันผมยอมรับว่าไม่เคยเห็นเช่นนี้มาก่อนจริงๆนะครับในทางปฏิบัติมีคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองมากมายที่ดำเนินคดี ต่อหรือไม่มีผู้ไปแจ้งความกลายเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเสมือนดังสุสานคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ว่าได้ เพราะไม่อาจดำเนินคดีต่อได้โดยเฉพาะการกระทำความผิดบนพรบคอมพิวเตอร์ที่จำเป็นจะต้องใช้พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล อิเล็กทรอนิกส์และพิสูจน์สัญญาณจราจรนะครับทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งผู้บริการเครือข่ายสังคมจะไม่ยอมให้ความร่วมมือทางเจ้าที่ตำรวจ นะครับในกรณีดังกล่าวเป็นอันขาดนะครับประการที่สี่ โดยปกติมาตราหนึ่งสองมาตราหนึ่งสามมาตราหนึ่งหนึ่งหกเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงนั้น แม้จะมีผู้ร้องเรียนหรือแจ้งความที่สถานีตำรวจแต่พนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจต่างๆไม่สามารถดำเนินคดีได้ตามหน้าที่เพราะต้องมีการกลั่นกรองอยู่แล้วโดยคณะกรรมการความมั่นคงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทุกคดีต้องเข้ามาที่ปทุมวันหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนตัดสินใจว่า จะดำเนินคดีหรือไม่ดังนั้นตั้งคณะกรรมการสอบสวนกลั่นกรองมาตราหนึ่งหนึ่งสองเสนอโดยสมศักดิ์เทพสุทินจึงซ้ำซ้อนกับคณะกรรมการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีอยู่แล้วนะครับประการที่ห้าเมื่อผมพิจารณาถึง ที่มาของคณะกรรมการกลั่นกรองมาตราหนึ่งสองพบว่าผู้ทรงคุณวุฒิสายรัฐศาสตร์และสายนิติศาสตร์อย่างละสองคน ตัวแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติหนึ่งคนตัวแทนจากสำนักงานอัยการสูงสุดหนึ่งคนและตัวแทนจากศาลฎีกาหนึ่งคน ถ้าคณะกรรมการแต่งตั้งหรือสรรหานะครับไม่ไปในทางปฏิปักษ์ต่อกษัตริย์นิยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ทรงคุณวุฒิด้านรัฐศาสตร์ และนิติศาสตร์อย่างละสองคนนั้นกลายเป็นผู้สรรหามาและหากสรรหามาแล้วได้กลุ่มล้มเจ้าหรือ สมาทานลัทธิล้มเจ้าเข้ามาเป็นกรรมการชุดนี้จะเกิดอะไรขึ้น ก็เป็นสิ่งที่ควรตั้งคำถามได้และการเป็นเช่นนั้นคดีมาตราหนึ่งสองก็อาจจะ ไม่ได้รับการดำเนินคดีต่อไปอีกนะครับการชี้แจงเจตนาเป็นหน้าที่ของตุลาการที่จะพิจารณาวินิจฉัย นะครับแต่เหตุใดนำประเด็นเรื่องการขาดเจตนามาใช้ไม่ดำเนินคดีตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนและอัยการเสียแล้วทำให้ผมมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจว่าคดีจะถูกละเลยและประชาชนจะไม่รับความเป็นธรรมนะครับสังคมจะถูกกัดกร่อน ขาดวิ่น จากหลักนิติธรรมและนิติรัฐหรือไม่ถ้าเรามีการเก็บสถิติเช่นสถิติการลงรายวันของเจ้าที่ตำรวจมาตราหนึ่งสองแล้วจะมาเปรียบเทียบกับคดีคำสั่งและการประทับรับฟ้องคงได้ตัวเลขที่ค่าต่ำมากไม่แน่ใจว่าจะถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ข้อที่หก ผมเห็นว่า นะครับกระบวนองค์ประกอบของมาตรการกลั่นกรองมาตราหนึ่งสอง ซึ่งมีผู้แทนจากศาลฎีกาเป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของฝ่ายบริหาร อำนาจอธิปไตยของไทยนั้นประกอบด้วย หนึ่ง นิติบัญญัติ สอง บริหาร สาม ตุลาการ หลักการสำคัญคืออำนาจตุลาการต้องเป็นอิสระปราศจากการแทรกแซงจากฝ่ายบริหารโดยเด็ดขาดเพื่อให้กระบวนการยุติธรรมเป็นไปอย่างทุจริตและเที่ยงธรรม ข้อนี้เป็นประเด็นสำคัญมาก นะครับและถือว่าจุดอ่อนที่สุดของคณะกรรมการกลั่นกรองคดีมาตราหนึ่งสองที่นำเสนอโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสมศักดิ์เทพสุทินผมขออนุญาตตั้งข้อสังเกตว่าหาก กระทรวงยุติธรรมเข้ามาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมโดยใช้อำนาจบริหารไปแล้วนั้นซึ่งทั้งนี้เป็นการแทรกแซงทั้งในชั้นตำรวจและชั้นอัยการ ในส่วนตัวเมื่อวิเคราะห์แล้วผมเห็นว่าการตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองคดีมาตราหนึ่งสองนี้ไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้น และเป็นผลเสี่ยงมากกว่าจะเป็นผลดีผลเสียมากกว่าจะเป็นผลดีเช่นจะทำให้กระบวนการพิจารณาล่าช้าเกิดความซ้ำซ้อนคณะกรรมการคดีความมั่นคงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีอยู่แล้ว และหากสรรหาโดยองค์ประกอบจากคนที่เป็นกลุ่มปฏิปักษ์กษัตริย์นิยมย่อมทำให้คดีถูกตัดออกไปนะครับนอกจากนี้ยังเป็นการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมโดยไม่เป็นการสมควรแต่อย่างใดในทางการเมืองคณะกรรมการชุดนี้เหมือนจะทำให้รัฐบาลและคณะกรรมการ นะครับได้รับคะแนนเสียงจากฝั่ง ปฏิกษัตริย์นิยมหรือฝั่งล้มเจ้าพอสมควรเพราะพยายามประนีประนอมแต่ผมมีความเห็นในทางตรงข้ามกันกล่าวคือการพยายามช่วยให้คนเหล่านี้หลุดพ้นคดีหรือพยายามหาทางออกแท้ที่จริงแล้วไม่ได้เป็นการสร้างกระแสนิยมแต่อย่างใดเพราะถึงจะช่วยแค่ไหนเขาก็ยังไม่ชอบหรือไม่คิดเปลี่ยนใจมาเลือก ฝั่งการเมืองฝั่งตรงข้ามอยู่ดีกลุ่มคนที่สมาน สมาทานลัทธิล้มเจ้าก็ยังคงเลือก นะครับพรรคการเมืองที่มีแนวคิดล้มเจ้าซึ่งพวกเขาสนับสนุนต่อไป ดังนั้นคณะกรรมการชุดนี้จึงไม่มีประโยชน์อะไรแม้ในทางการเมืองก็ไม่ได้ช่วยให้รัฐบาลได้รับคะแนนเสียงเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดไม่แต่กลับทำให้ประชาชนที่จงรักภักดีเกิดความคลางแคลงใจมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่า มีการเคลื่อนไหว โดยเฉพาะดร.อานนท์ นะครับแล้วก็กลุ่มองค์กรต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวแสดงความไม่พอใจ นะครับที่ปรากฏว่ามีการไปยื่นต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นะครับ ที่จะ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาซึ่งอรรถวิทย์เนี่ยซึ่งเป็นเลขาพรรคกล้าเนี่ยเคยอยู่พรรคประชาธิปัตย์มาก่อนไปยื่น นะครับเพื่อที่จะให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหลังจากดีเบต กับปิยบุตรแสงกนกกุล นะครับแล้วเขาคิดว่าการดีเบตแล้วก็คือจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทำการกลั่นกรอง นะครับคณะกรรมการกลั่นกรองก็จะมีทุกฝ่ายนะครับกลั่นกรองก่อนที่จะมีการ ดำเนินคดีเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองในชั้นพนักงานสอบสวน นะครับซึ่งดร.อานนท์นั้นก็ไม่เห็นด้วยยกประเด็นต่างๆ สี่ห้า ประเด็นขึ้นมาในขณะที่อรรถวิทย์ก็เชื่อว่าจะส่งผลให้มีผลดีมากกว่าผลเสีย ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเกมนี้เล่นไม่ได้เป็น negative sum game นะครับและผมเรียนไว้แล้วว่าสุดท้ายจะมีทั้งสองฝ่ายจะออกมาต่อต้านและแสดงความไม่พอใจ ซึ่งก่อนหน้านี้สมศักดิ์เจียมธีรสกุลกลุ่มขบวนการล้มเจ้าก็แสดงความไม่พอใจ เรื่อง ของการจัดตั้งคณะกรรมการดังกล่าวคราวนี้ก็เป็นฝั่งขวาแหละดร.อานนท์นะองค์กรต่างๆที่ผมอ่านเนี่ยก็แสดงความไม่พอใจการกระทำของอรรถวิทย์บังเอิญมันฟลุกอย่างที่ผมบอกไว้ นะครับผมบอกแล้วทั้งสองฝ่ายจะไม่พอใจ ในเรื่องของมาตราหนึ่งสองในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองย้ำหุ้นส่วนอีกครั้งนะครับเป็นทฤษฎี game theory ถ้าเอามาจับหรือทฤษฎีเกม นะครับ เขาวางหลักเพื่อต้องการรุกอ้างเหตุในการเปลี่ยนแปลงการปกครองนั่นคือประการหลักคือยุทธศาสตร์หลักที่เขาเดิน นะครับต้องการล้มล้างการปกครองวางเรื่องของมาตราหนึ่งสองเป็นเรื่องของงานยุทธการยุทธวิธีก็เอาคนมาชุมนุมประท้วงเรียกร้องทางการทหารเข้าใจยุทธศาสตร์ยุทธการยุทธวิธี นะครับส่วนใครไปเล่นในเกมเขาอรรถวิทย์ไปเล่นในเกมเขาดีเบตโน่นนี่นั่นหลังจากไปออกดีเบตโอ้ชนะแล้วแต่สิ่งที่ไปเล่นในเกมเขาไปตั้งกรรมการขึ้นมา ไปเล่นเกมที่เขากำหนด เกมนี้เล่นไม่ได้ ผลออกมาไม่เป็น zero sum game แต่มันจะเป็น negative sum game บังเอิญฟลุกอย่างที่ผมบอกไว้ผมบอกไว้ล่วงหน้ามันจะเป็น negative sum game จะเป็นเกมลบ และจะสร้างความวุ่นวายหนักขึ้นกว่าเดิม ผมต้องเรียนถามว่า ใครไปชงเสนอพลเอกประยุทธ์อ๋อ คนเสนอพลเอกประยุทธ์คืออรรถวิทย์เสนอไปผ่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ยุติธรรมก็ไปเสนอให้พลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์เซ็น go so big เห็นไหม ยิ่งสร้างความขัดแย้งมากขึ้นกว่าเดิม เพราะเรื่องของมาตราหนึ่งสองมันไม่ได้เป็นเรื่องของปัญหา สิ่งที่ดร.อานนท์พูดถึง นะครับพระมหากษัตริย์จะต้องเป็นที่เคารพสักการะตามมาตราสามเนี่ย คงชัดเจนนะ บังเอิญในตอนล่างเนี่ยผม อยู่เป็นผู้ร่างด้วย นะครับคงเห็นเจตนาชัดเจน นะครับใครจะมาดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาร้ายไม่ได้ก็เป็นที่มาของมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั่นหมายความว่ามันเป็นรากเหง้าเรื่องของรัฐธรรมนูญตั้งแต่มาตราสามเป็นต้นมาดร.อานนท์พูดถูก อันนี้ยืนยันเลย นะครับเพราะผมเป็นคนหนึ่งในคนที่ร่างรัฐธรรมนูญเฉพาะที่มาแก้ทีหลังสองมาตราสองหมวด หมวดพระมหากษัตริย์ นะครับ ผมนึกบอกว่าการเคลื่อนไหวของอรรถวิทย์มองการเมืองแบบเด็ก มองการเมืองแค่ตามองเห็น แต่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำคือเกมที่เขากำหนด เกมนี้เล่นไม่ได้ผมยืนยันพลเอกประยุทธ์ตั้งกรรมการมายิ่งสร้างความวุ่นวายคอยดูไม่เชื่อลองดูก็ได้ผมบอกไงเดี๋ยวสองฝ่ายมันจะมีทั้งฝ่ายสนับสนุนและฝ่ายต่อต้านฝ่ายล้มเจ้าก็จะไม่ยอมฝ่ายเอาเจ้าก็จะไม่ยอมยิ่งจะสร้างความขัดแย้งขึ้นมาอีก บังเอิญมันฟลุกแล้วนะ แต่พลเอกประยุทธ์ลองตั้งขึ้นมาสินะเผลอๆงานนี้ซวยอ่ะ เพราะอะไรอ่ะไปตั้งศาลน่ะ มันเข้าข่ายถ้าเกิดมีการพิจารณาอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมามันก็บอกโอ้โหตกลงคณะกรรมการชุดนี้ไอ้ฝั่งไม่พอใจก็บอกถ้าเกิดว่าตัดสินโอเคให้ต้องฟ้องสมมติคดีใดคดีหนึ่งนะมันก็จะบอกไอ้ฝ่ายที่ต่อต้านก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมศาลพิพากษาเพราะมีหัวหน้าศาลเนี่ยหรือเจ้าที่ศาลเนี่ยไปอยู่ในกรรมการชุดนี้ตัดสินแล้วผิดนั่นหมายความว่าคดีนี้ติดคุกแน่นอนไม่หนีก็ต้องติดคุก เห็นไหมความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้น โกโซบิอ้าวฝ่าย ต่อต้านไอ้ฝ่ายปกป้องสถาบันฝ่ายขวาฝ่ายขวาก็ไม่พอใจ เอ้าไปยกฟ้องคดีนี้ทั้งที่ความผิดชัดเจนเห็นในโซเชียลมีเดียรู้ว่าเป็นใครแต่ไม่ดำเนินคดีเอ้าแสดงว่าคณะกรรมการชุดนี้ที่ตั้งโดยนายกรัฐมนตรีซวยที่พลเอกประยุทธ์อีก <laughs> เห็นไหม ทั้งสองฝั่งจะไม่พอใจมันจะกลับไปที่พลเอกประยุทธ์เหมือนเดิม ผลที่ออกมาพอเวลาฟ้องก็บอกเออเนี่ย คนของเผด็จการคนของพลเอกประยุทธ์เป็นคนตั้ง นะพอไม่ฟ้องขึ้นมาก็บอก เอานี่ไงพลเอกคนที่พลเอกประยุทธ์ตั้งเนี่ย ไปไปมากลับกระปัดเป็นแบบนี้ นิวมีเดียมันจะสร้างกระแสขึ้นมามีคนทำมันเล่นไม่ได้เกมนี้มันเล่นไม่ได้เป็นเกมที่เขากำหนด มาตราหนึ่งสองไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือบุคคล การกระทำและเจตนา นะครับยุทธศาสตร์ของเขาคือการล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครอง เขาบอกเขาจะปลูกฝังทางความคิดเขาจะเลิกต้นเลิกนายอำเภอเลิกผู้ว่าราชการจังหวัดเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้าน เขามีแผนจะทำแบบนั้น ในสิ่งที่รัชกาลที่ห้าทำมาจะยกเลิกทั้งหมด ยกเลิกให้เป็นอะไรเป็นสหรัฐเหมือนอะไรสหรัฐอเมริกา ตกลงประเทศไทยเป็นสหรัฐเหรอ เอ๊ะรัฐธรรมนูญหมวดหนึ่ง ประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียว แบ่งแยกไม่ได้ไม่เหรอเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันแบ่งแยกไม่ได้เอ้าขัดหลักเขาจะยกเลิกทั้งหมดจะยกเลิกงานโครงสร้างทั้งหมด เพื่อเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง มาตราหนึ่งสองเป็นเพียงตัวแปรตามเชิงยุทธวิธีเท่านั้น นะครับ ผมต้องเรียนหุ้นส่วนนะ การเมืองมันลึกซึ้งการเมืองมันซับซ้อน นะครับบางเรื่องมันดูเหมือนจะดีการอรรถวิทย์ไปดีเบต นะครับกับปิยบุตรแล้วก็บอกว่ามันได้ข้อสรุปอย่างนี้มาแล้วมันจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ผมบอกไม่ได้ยิ่งสร้างปัญหาเป็นไง ครับเพิ่มปัญหามากขึ้น สร้างความขัดแย้งมากขึ้นประเด็นที่น่าสนใจคือใครจะรับผิดชอบในประเด็นนี้และ ใครไปให้ไอเดียกับพลเอกประยุทธ์ ที่ให้เซ็นคำสั่งนี้ออกมาตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่มีเรื่องคนที่ซวยที่สุดคือพลเอกประยุทธ์นั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ขอฝันใฝ่ ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภวาผวังคิด กังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง ไม้พดุง ยุติทัน อันสดใส ถึงคนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลก มนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย